สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูฝนในภาคบ่ายนะคะของวันศุกร์ที่ สิบห้า นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คุณครูขออนุญาต share screen เลยนะคะ โอเคสำหรับใครที่เข้ามาทีหลังก็ให้เขาตามมาทีหลังนะคะ เนาะเดี๋ยวจะรีบบรรยายนะคะ แล้วก็ จะได้อัดวิดีโอนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนนะคะ ในระดับชั้นป หก ในวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงในเรื่องของงานเขียนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คืองานเขียนโฆษณานั่นเอง เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าโฆษณาไหมลูก โฆษณาคืออะไรเอ่ย <coughs> โฆษณาคืออะไรคะ โฆษณาก็คือการการอะไรลูก การประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ การประชาสัมพันธ์นะคะให้เราได้รับทราบนะคะ เกี่ยวกับสินค้าหรือบริการต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ วิธีการและหลักการวิธีการที่จะสามารถพิจารณาได้นะคะ ก็คือให้เราอ่านนะคะ ในส่วนของเนื้อหาของโฆษณานะคะ ลักษณะของโฆษณาก็จะมีหลายประเภทนะคะ ก็มีทั้งโฆษณาชวนเชื่อนะคะ แล้วก็โฆษณาที่แจ้งให้ทราบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้การเกี่ยวกับเรื่องของหลักและวิธีการการวิเคราะห์งานเขียนในเชิงโฆษณาและท้ายชั่วโมงนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนโฆษณามาคนละหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นกิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการวิเคราะห์โฆษณากันก่อนนะคะ ว่ามีความหมายหมายถึงอย่างไร และการวิเคราะห์โฆษณานะคะ มีหลักวิธีกระบวนการอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนของการลงมือปฏิบัติในการเขียนโฆษณานะคะ การเขียนโฆษณาก็คือการอ่านวิเคราะห์เกี่ยวกับงานเขียนโฆษณานะคะ เพื่อให้สามารถพิจารณาความน่าเชื่อถือจากงานเขียนโฆษณานั้นได้นะคะซึ่งลักษณะความน่าเชื่อถือตรงนี้มีความจำเป็นและมีความสำคัญในชีวิตประจำวันของเรามากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่พิจารณาดีๆนะคะ เราอาจจะถูกชักจูงหรือถูกล่อลวงนะคะ แล้วก็ได้รับผลที่ไม่เป็นธรรมนะคะ แล้วก็จะต้องมีการร้องเรียนกันนะคะ อันนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายในภายหลังได้ หรือว่าจะทำให้เรานะคะ ได้รับความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สินค้าและบริการได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์งานโฆษณากันทีนี้ไปในส่วนของหลักการนะคะ หลักในการวิเคราะห์โฆษณา มีหลักดังต่อไปนี้ค่ะนักเรียน หลักข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องวิเคราะห์ประเภทของโฆษณาก่อนนะคะ ว่าลักษณะของงานโฆษณานั้นนะคะ เป็นงานโฆษณาประเภทไหน เช่น เป็นงานโฆษณาที่เป็นลักษณะของการเขาเรียกว่าอะไรสินค้าหรือบริการประเภทใดนะคะ ก็มีทั้งเครื่องอุปโภคแล้วก็เครื่องบริโภคนะคะลักษณะของการวิเคราะห์โฆษณาก็ต้องดูว่าลักษณะของข้อความนะคะ หรือภาษาที่ใช้ในการโฆษณานั้นนะคะ ให้เราพิจารณาความน่าเชื่อถือคำว่าความน่าเชื่อถือในที่นี้ก็คือการใช้ภาษานะคะของผู้ที่เขาเขียนโฆษณานะคะ ว่าโฆษณานั้นนะคะ มันมีความน่าเชื่อถือหรือเปล่า การใช้ภาษามีการใช้ภาษาเกินจริงไหมนะคะ ในหลักตามความเป็นจริงแล้วเด็กๆต้องพิจารณานะคะว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดนะคะ มันเป็นไปได้ไหม นะถ้ามีการใช้ภาษาที่เกินไปนะคะมันเวอร์วังอลังการมากจนเกินไปนะคะเราก็ไม่ควรเชื่อนะคะเกี่ยวกับงานโฆษณานั้นนะคะแล้วก็ต้องได้รับผ่านอะไรคะการรับรองนะคะจากองค์การอาหารและยาด้วยหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าอย.นั่นเองนะคะถ้าสินค้าไม่ได้รับมาตรฐานหรือสินค้าไม่มีคุณภาพหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะคะเมื่อเราใช้บริการเข้าไปแล้วนะคะก็อาจจะทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรคะทำให้เราเสียเปรียบนะคะทำให้เราเสียเปรียบแล้วก็อาจจะเกิดความเสียหายนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะข้อสามค่ะนะคะอ่าพิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของเจตนานะคะของผู้ที่เขาเขียนโฆษณานะคะว่าเขามีจุดมุ่งหมายประเภทใดนะคะเป็นลักษณะของการโฆษณาชวนเชื่อไหมหรือว่าเป็นลักษณะของการเขียนโฆษณาเพื่อความเป็นจริงนะคะอันนี้ดูหลักการของเขาเขียนนิดนึงนะคะว่าสิ่งที่เขาพูดมันมันน่าจะจริงหรือเปล่านะคะ ข้อสี่นะคะในส่วนของโฆษณาตรงนี้ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะนักเรียนนะก็คือเด็กๆต้องดูข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ในเนื้อหาโฆษณานั้นนะคะในเนื้อหาโฆษณานั้นจะมีความเป็นจริงนะคะควรจะมีความเป็นจริงยืนหยัดอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะเป็นเรื่องราวที่เป็นจริงเนาะเช่นลักษณะของการใช้ภาษาไม่ใช้ภาษาที่มันเกินจริงนะคะเป็นภาษาที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจง่ายนะคะสั้นๆกระทัดรัดแต่ลักษณะบางคนก็อาจจะแบบใช้ลักษณะของภาษาที่เป็นโฆษณาชวนเชื่ออย่างเงี้ยค่ะเวลาเอาไปใช้แล้วนะคะมันอาจจะไม่เกิดเห็นผลจริงแบบนั้นเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นดูข้อเท็จจริงนิดนึงค่ะก่อนที่เราจะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของงานโฆษณาเนาะที่เราได้อ่านไปข้อห้านะคะให้เราคิดวิเคราะห์นะคะแล้วก็ใช้ข้อมูลในการตัดสินใจอย่างนิดนึงนะคะอาจจะมีข้อมูลอะไรประกอบหลักในการตัดสินใจเช่นเหมือนที่คุณครูพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะถ้าเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะเช่นเป็นพวกเครื่องสำอางใช่ไหมคะหรือว่าเป็นพวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องได้รับการรับรองนะคะจากองค์การอาหารและยาหรืออย.นะลูกเพื่อเป็นการป้องกันอะไรคะเพื่อเป็นการป้องกันให้เราได้รับทราบว่าสินค้านั้นนะคะได้รับการรับรองคุณภาพหรือเปล่านะคะถ้าผ่านการรับรองจากอย.นะคะมีสินค้าควบคุมนะก็จะทำให้นะคะสินค้านั้นนะคะมันมีความปลอดภัยและผู้ใช้บริการเองก็จะเกิดความปลอดภัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากๆเลย เราจะต้องวิเคราะห์แล้วก็พยายามหาข้อมูลนะคะร่วมในการตัดสินใจด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบเขาอยากใช้เออเราก็ใช้ตามเขาเขาอาจจะไม่แพ้เราแพ้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมาดูด้วยว่ามันมันสมควรที่จะเชื่อไหมนะคะหาข้อมูลอย่างอื่นประกอบเพื่อใช้ในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลเนาะต่อไปเรามาดูงานเขียนในเชิงโฆษณานะคะการวิเคราะห์โฆษณาในวันนี้มีดังนี้ค่ะ อ่ะวันนี้นะคะโฆษณานะคะอ่ะแป้งน้ำมองเลยะนะคะอันนี้เป็นโฆษณาแป้งนะคะแป้งน้ำเนาะเป็นแป้งธรรมดานี่แหละแต่ว่ามันเป็นแป้งลักษณะน้ำนะคะเวลาใช้ก็อะไรคะเอามาตบตบตบที่ฝ่ามือเนาะแล้วก็สามารถที่จะทาได้เลยนะคะแป้งน้ำมองเลยะนะคะอันนี้เป็นชื่อสินค้านะลูกนะเป็นแป้งน้ำที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติได้แก่ดินสอพองขมิ้นนะคะไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อผิวหน้านะคะมีความปลอดภัยใช้แล้วน่าจะขาวใสลดริ้วรอยนะคะและสินค้านี้นะคะได้รับการรับรองจากอย.
หาซื้อได้แล้ววันนี้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการวิเคราะห์โฆษณานะคะอันนี้เป็นโฆษณานะ ข้อความที่เขาใช้นะคะ อันนี้เขาก็ชักชวนให้เราไปซื้อแป้งน้ำชนิดนี้นะคะเขาก็บอกว่ามันมีดินสอพองนะ มีขมิ้นนะคะ เป็นส่วนประกอบ แล้วก็ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์นะ สามารถใช้ทาที่หน้าของเราได้เลย ทาแล้วหน้าก็จะขาวใสค่ะนักเรียนนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจากอย.ด้วยนะ อ่า เราคิดว่ามันมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด อ่ะ เรามาดูนะคะ อันนั้นเมื่อสักครู่นี้เป็นเนื้อหาเนาะของโฆษณา ทีนี้เราจะมาดูการวิเคราะห์โฆษณากันบ้าง ว่าโฆษณานี้นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง การโฆษณานี้นะคะ มีความน่าเชื่อถือนะอ่าเพราะเขาบอกว่าไม่ไม่มีการใช้ภาษานะคะอันนี้คือเราวิเคราะห์นะคะลูก ไม่มีการใช้ภาษาที่กล่าวเกินจริงเลยนะคะ ไม่มีภาษาการกล่าวเกินจริง ลักษณะของการพูดนะคะ ก็พูดธรรมดานี้แหละนะคะอ่าแล้วก็สินค้านี้นะคะ มีความปลอดภัย เพราะได้รับการรับรองนะคะ จากองค์การอาหารและยาหรืออย.รับรองนะคะ เพราะอ่าเมื่อองค์การอาหารและยารับรองนะคะ เราก็เชื่อว่าสินค้านี้นะคะ ได้รับรองอ่ามาตรฐานนะคะในระดับหนึ่งเนาะ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของการโฆษณาเราสามารถโฆษณาได้หลายรูปแบบ แต่สิ่งสำคัญก็คือ เวลาที่เราวิเคราะห์โฆษณานั้นนะคะ เราต้องดูความน่าเชื่อถือมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ลักษณะของการใช้ภาษานะคะ ไม่ใช้เวอร์จนเกินไปเนาะอ่านะคะ ใช้ภาษาที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช้ภาษาเกินจริงนะคะ แล้วก็พิจารณาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าสินค้าและบริการบางบางประเภทนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นที่นิยมนะคะ แต่อาจจะแบบไม่มีอะไรคะ ไม่มีการรับรองที่ปลอดภัยนะคะ เราก็ไม่ควรจะไปซื้อมาใช้นะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายกับตัวผู้บริโภคเองได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็แนะนำในเรื่องของให้เราได้รู้จักการวิเคราะห์เกี่ยวกับงานโฆษณานะคะ แล้วจะให้เด็กๆนะคะ ได้ลองฝึกเขียนนะคะ โฆษณามาคนละหนึ่งชิ้น อันนี้ทำในส่วนของรูปแบบของใบงานนะคะ ในส่วนของรูปแบบใบงานเนาะ ให้เด็กๆทำใบงานนะคะ เรื่องการเขียนวิเคราะห์โฆษณา โดยให้เด็กๆนะคะ ลองวิเคราะห์โฆษณานะคะ แล้วก็บอกความน่าเชื่อถือด้วยนะอ่าวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ มาคนละหนึ่งเรื่อง พร้อมกับวาดสินค้าและผลิตภัณฑ์นั้นวาดภาพประกอบมาด้วยนะคะ แล้วก็เขียนคำโฆษณามานะคะ แล้วก็ให้วิเคราะห์ความน่าเชื่อถือเหมือนตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณครูได้วิเคราะห์ให้ดูนะคะพร้อมวาดภาพประกอบ แล้วก็อัพงานส่งในกลุ่มส่งงานนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นป หก นะคะ ตามห้องของตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะสร้างอัลบั้มไว้ให้เนาะ โอเคค่ะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์นะคะ ในวันนี้เรื่องของ การวิเคราะห์การเขียนโฆษณานะลูกคุณครูก็ขอจบคำอธิบายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าครั้งหน้าในสัปดาห์หน้านะ สัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ